ตอนนี้ผมอยู่กับผู้กำกับอีกท่านหนึ่งที่เรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์ในหน้าประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ไทยอีกท่านหนึ่งนะครับพี่ราเชนทร์ ลิ้มตระกูลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ที่บอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ก็คือเป็นผู้กำกับโลกทั้งใบให้นายคนเดียวนั่นเองแต่ว่าก่อนอื่นเราพูดถึงงานนี้ก่อน
ครับ
นะครับหนังสั้นภูไทยค่ายหนังสั้นภูไทย พี่คิดว่าอะไรที่เป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ศึกษาจากกิจกรรมในวันนี้
คือหนังสั้นมันจะมีการประกวดกันอยู่เยอะพี่แต่ว่าหนังสั้นที่
ครับ
จัดทำจนถึงขั้นที่ เอาคนทำหนังทั้งทีม
ครับ
ไม่เกิน5คนเนี่ยมาอยู่รวมกัน100
ครับ
กว่าชีวิตเนี่ยครับ แล้วก็กินข้าวด้วยกันจานเดียวกันแล้วก็ ไม่ใช่จานเดียวกันดิหม้อเดียวกัน
<laughs> หม้อเดียวกัน
กินจานเดียวกันเดี๋ยวไม่ผ่านสท
ไม่ได้ ครับผม
<laughs> ก็ หลังจากนั้นเนี่ย ทำบท แล้วก็ไปถ่ายหนัง
ครับ
แล้วก็มาตัดต่อแล้วก็มาฉายดูกัน
อ๋อ
โดยที่ไม่มีรางวัลให้ด้วยนะ แต่ขิงกันนี่
<laughs> เป็นความภาคภูมิใจส่วนตัว
เป็นความภาคภูมิใจส่วนตัวที่ได้ขิงกันไปขิงกันมาอันนี้แหละครับก็คือเสน่ห์ของหนังสั้นที่แบบเป็นค่าย
ครับผม ครับ
แต่วันนี้ ที่เราชื่อค่ายว่าค่ายหนังสั้นภูไทยเพราะว่าเรามาที่กาฬสินธุ์
ครับผม กุชินาราย
กุชินารายณ์
ครับผม
เราก็เลยให้เกียรติกับ ชนชาวภูไทยนะครับซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็จัดมา จัดมา5ครั้ง
ครับผม
พอเราไปที่ไหนเราก็จะให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของที่นั่น
ครับ ครับ
แล้วก็ตั้งชื่อค่ายหนังให้มัน สอดคล้องกับชีวิตของคนพื้นที่ที่นั่นครับผม
ก็ดีมากเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้มาที่นี่นะครับผู้คนน่ารักจริงๆนะครับทีนี้ย้อนกลับไปในเรื่องของภาพยนตร์ที่เป็น
ครับ ครับ
masterpiece ของพี่ราเชนเลยก็ว่าได้นะครับโลกทั้งใบให้นายคนเดียวหลายคนมาถึงยุคนี้คิดถึงหนังยุค 90 เหลือเกินพูดถึงจุดเริ่มต้น แล้วก็ความสำเร็จของหนังเรื่องนี้นิดนึงฮะ
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> เป็นหนังเรื่องแรกๆของ RS นะแรกๆได้
ขอเวลาย้อน
ก็
ไป
ย้อนทำ
ไกลเลย
นั่ง time machine
ย้อนไปปี
20 กว่าปีได้
ย้อนไป 27 ปี
ครับผม
27 ปีก็มิถุนายนนี้ครบ27 ปีครับ เราย้อนไปทำไมเหรอครับ
<laughs> มันเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดถึงครับแล้วก็ยังมีการพูดถึงอยู่ในทุกวันนี้แม้ว่าพี่เต๋าจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนก็จะมีเพลงนี้
อ๋อเหรอครับ ครับ
อะไรแบบนี้ครับก็เลยอยากจะย้อนกลับไปว่า มันเริ่มต้นมายังไงนะมันถึงสำเร็จได้ขนาดนี้ครับพี่
จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นมาคล้ายๆกับที่เกิดค่ายหนังนี้คือมันเริ่มต้นมาจากการให้โอกาส
ครับ อ๋อ
ผมก็เป็นแค่เด็กใหม่
ครับผม
แล้วก็คนที่ให้โอกาสก็คือRS คือเฮฮอคือผู้บริหาร
ครับ
ที่ RS รวมทั้งทีมงาน
ครับ
ที่เป็นมืออาชีพเก่าๆอย่างพี่อังเคิลอย่างพี่สุทัศน์
ครับ
อย่าง โอ้โหอีกเยอะแยะเลยคือจะมีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งไหมครับจะ
ครับ <laughs> คุยได้เต็มที่เลยฮะ
คือทุกคนเนี่ย ก็ มีพี่จ้อยด้วย
อ่า
ทุกคนนี้ก็จะมาเหมือนให้โอกาสผม
กลับมาแล้วโอ้ย
ครับผม
สร้างตามสิ่งที่ผมคิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามแนวทางผมแล้วทุกคนก็มาช่วย
ลืม ไม่ใช่ผู้โดยสารทั้งหมดที่ว่าลืมขอโทษ มีเสื้อจะแจกหนึ่งตัว
support ผม
เสื้อตัวนี้มันเป็นการเทศกาล
โอเค
โดยที่เขาถ่
หนัง เมืองแคนนะครับ
อมตัวถ่อมใจลงมา
ครับ
ที่มีเกมมาเล่น
เพื่อ support เด็ก
อ๋อ
คล้ายๆกับค่าย
ที่
ใน
หนัง
ขอ
วันนี้เลย
เนี่ยครับ ที่
3 คน
คนที่แก่กว่า
ใครอยากได้ออกมา
อย่างผม
แล้วมาเล่นเกม
ครับ
คนที่แก่มากเนี่ย
กันก่อนออกมาเลยลุกมาเลยลุกมาเลยใครอยากได้ลุกออกมา
ก็จะต้อง ถ่อมตัวถ่อมใจลงไปแล้วก็
ขอ3 คนเท่านั้น
ไปเข้าใจเด็กแล้วก็ช่วยให้กำลัง
อ่า
เบอร์ M
ใจเขาครับผม
ครับ อืม
มันก็เลย
เบอร์ M ชื่อเทศกาลหนังเทศกาลหนังเมืองแคนครั้งที่
จริงๆผมว่า มันเป็นทุกยุคทุกสมัยเนาะ
5 6
ครับผม
แคนฮาวเอามาใครจะมาเล่นใครจะเล่น่มาพี่จะพา
ที่เวลาคนที เติบโตไปแล้วก็จะ
สองแล้วขออีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่าน
กลับมา
อีกหนึ่งคนมาแล้ว
จูงมือคนที่
ครับ
ถ้างั้นไม่งั้นเล่นกันสองคน
รุ่นใหม่
ครับ
นะ
ขึ้นมาแทนตัวเอง
เร็ว
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มาสนุกกันสนุกกันก่อน
ถ้าเรานั่งย้อนกลับไปมองดูตัวเองในวันนั้นมองดูภาพยนตร์เรื่องนี้
สตาร์ทขอไม่
ในวันนั้นนะครับ
ครับอย่าไปครับไม่
ครับ
พี่คิดว่าอะไรที่ทำให้หนังเรื่องนี้สำเร็จ
ครบยังมา
มันมีองค์ประกอบอะไรที่มันรู้สึกว่าเอามาประกอบกันแล้วมัน
สามคนสามคน ต้องหันไปมอง
perfect สมบูรณ์เหลือเกิน
จะเล่นเกม
มันจริงๆมันเยอะมากครับจริงๆมันเยอะมาก
ได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องนะครับหนังเรื่องนี้ ครับ
อย่างแรกเลยก็คือบริษัทผู้สร้าง
ครับผม
ความเป็น RS
ครับ
ความเป็นนักแสดงเต๋านุกโมด
เราจะไปเล่นเกมนะ
อ่า
ความเป็นพี่เอ็มความเป็น
พี่จะให้น้องๆเลือก
พี่อรุณภาวิไลความเป็นอารุธ
ผู้กำกับ
คือนักแสดง
ในหนังเนี้ย
cast ดีมาก
ก็แข็งแรงก็เล่นดี
หนึ่งคนนะครับเลือกก่อน็
แล้วก เพลง
ครับ
ดูดิ
โลก
ส่งเสริม
เลือก
ทั้งใบ
ส่งเสริมมาก
อยาก
ใช่ครับ
ครับ
ทายเกม
คือเพลงมันดีมากครับ
กับผู้กับท่านไหน
อืม
ชี้มาเลือก
คนแต่งคือคุณเวสป้ากับพี่ต่ายอะไรเงี้ยก็เป็นพี่ที่บริษัทที่เราคุ้นเคยกันมาแต่ไม่เคยทำงานด้วยกันตรงๆ
ใคร อา
ครับ
แต่ว่า
ไปโรด
พอเราทำหนังเสร็จ
อาไปโรดเนาะ
เราก็พูดคุ
ละเราล่ะ
ยกันว่า
ชื่อ
เนื้อหาหนังมันเป็นแบบนี้นะครับ
คนกลาง
อ่า
แล้วผมก็จะ
ชื่อ ฮะคนกลางอะไรชื่อเรา
มีฉากจบที่เขามองตากันแล้วเขาพูดไม่ออก
พี่ปื๊ด รู้จักไหม
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็น
เอาแล้ว
ท่อนหนึ่งในเพลง
ท่อนหนึ่งในเพลงครับ
พี่ปื๊ดครับน้องบอกไม่รู้จัก
แล้วก็เป็นวรรคทองด้วยนะ
ก็เป็นวรรคทองครับ
พี่ปื๊ดครับ
ครับผม
ครับใช่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ
เอาแล้วเลือกเองนะ
ที่เขา คือเท่าที่ฟังผมมาเห็นไหมว่าทุกคนมา
น้องผู้หญิงล่ะ
support ผมหมดเลย
พี่บัณฑิต
ครับ
ทุกคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ถ่อมตัว
ใช่ไหม พี่เกมนี้พี่ให้เลือก
ถ่อมใจลงมาช่วยเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม อ่า
พี่จะถามว่าเขารู้จักหนังผู้
ก็นั่นแหละฮะคือ
ครับ
กำกับ
หัวใจหลักของความสำเร็จ
ที่เขาเลือกอ่ะ
คำถามสุดท้ายครับ
มากขนาดไหน
พี่ครับในฐานะที่คนรุ่นใหม่มากันวันนี้เขาควรจะทำตัวยังไงควรที่จะทำตัวอย่างพี่ในวันนั้นที่ทำโลกทั้งใบ
เฮ้ยไม่รู้จริงเหรอ บอกได้เบิ่งหนังไงแล้วเลยบอก
เพื่อที่จะไปประสบความสำเร็จฟังเสียงผู้ใหญ่ต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปประสบความสำเร็จอย่างนั้นได้เขาควรจะยังเดินยังไงต่อไปครับหลังจากวันนี้
ไม่ทันแล้วไม่มีเปลี่ยนแล้วนี่ เอาแล้ว พี่ปื๊ดครับน้องจากเราไม่รู้จักหนังพี่ปื๊ดเลยครับ
คือ บางทีมันไม่ต้องไป กะเกณฑ์อะไรให้ชัดเจน
บ่หูเลย อ้าวอีเจ็กนี้บอลจะ
ว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่าง
ครับ
ว่าไป
นี้ก็ได้ ค่อยๆเดินไปทีละก้าว
หูจักหนังแล้ว
อืม
วันนี้
กำกับบอ
สิ่งที่ เราจะได้เห็นผลงานเขาเนี่ย
เอาแล้วบ่หูผู้หนึงแล้วเอา
แล้วก็แน่นอนมันอาจจะมีอะไรที่ดี
คือบอกอ้าวอีเจ็กอีเอาแล้วเรามีสิทธิ์แล้วตอบเรื่องเดียวก็ได้
อาจจะมีอะไรที่ยังไม่สมบูรณ์
ครับผม
แล้ว
เราก็ค่อยๆพูดคุยขัดเกลากันไป
อืม
พอเวลาเขาได้ไอเดียอะไรใหม่หรือได้คำแนะนำอะไร
ไม่เอาเล่นดิเอากำกับหนังดิ รู้ไหม
เขาก็จะไปคิดดูก่อน
เอาแล้วไม่ได้สักคน
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาจะเชื่อเราเลย
เลย
อ๋อ
แล้วพอคิดดูอะไรใช่ไม่ใช่
อืม
เขาก็จะไป
เขาชนะซะงั้น
ประมวลผล
ครับผม
ไปโอละเวง
ด้วย
ได้เสื้อไปแล้วตอบ
processor ของ
<laughs>
ถูกคนเดียวด้วย
ในหัวเขาเอง
ฮะ
แล้วก็
ไม่มีครับผมไม่มีครับไม่มีสำหรับผมเรา
เขาจะรู้เองว่าต่อไป
อืม
หาแต่หูจักว่าหูจักโอเค
เนี่ยเขาจะเดินทางนี้ทางนี้ทางนี้หรือนี้
ค่อยเรียนรู้ไปกับมัน
เอาเพลงที่แจกนะต่อไปที่จะเข้าพิธีการแล้วเอาให้
ใช่ค่อยๆทีละ step
ครับ
อีกดิ
ไม่ใช่แบบ
ไม่ได้ให้
ฉันอยู่ตรงนี้แล้วฉันจะไปตรงนู้นเลยไม่ใช่
อย่าหวังผลเลิศใน
ฉันอยู่ตรงนี้
ไม่ได้เลยจริงๆไม่ได้เตรียม
ครั้งแรก
ค่อยๆตรงนี้ก่อน
ตัวมา
อืม
ครับแล้วก็จะ
เป็นเรื่องของการที่ต้องลงมือทำครับ
ให้น้องๆได้
อ๋อถูกต้อง
แล้วมันจะสอนเราเองว่ามันจะไปทางไหนมันเหมือนเราปลูกต้นไม้อะครับ
โชว์ผลงานตัวเองครับขออนุญาต กราบเรียนเชิญท่าน
ครับ
เราปลูกต้นไม้เราบังคับ
รอง อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
มันได้ในส่วนหนึ่งแต่เราก็ต้องเข้าใจชีวิตของมันด้วย
ท่านอาจารย์นิยมวงศ์ทองครับ มากล่าว
ครับผม
ฮะ
ต้อนรับอีกครั้ง
ฮะ
ครับ
หนึ่งครับครูครับ
โอ้เป็นข้อคิดดีๆมากเลยนะครับขอบคุณ
ครับ
แขกรับเชิญทางกล่าว
พี่ราเชนมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
เราจะติดตามผลงานพี่ราเชนต่อไป
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ที่ถึงเปิดไฟ
ดีครับ